นะครับอยู่ในเกม
โอ้ ไปเราว่าใหม่แต่
เหมือนเดิม EP ต่อ
ที่เราจะเย็ดขึ้นเลย ลายนี
เกมนี้ครับ
้ แต่ที่เราจะเลข7เหรอ
เนี่ย
ถ่ายรูป
ผมว่า
เอ๊ะ ไม้บรรทัดนี่มันอะไรนักหนาเนี่ยฮะ กัดจนเหี้ยนหมดแล้ว มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ
ก็ดี
กัดจนเหี้ยนจน
อร่อยดีอะแม่ พี่ก็จะ กดเข้าเล่นเลยนะครับ เล่นจะโหลดเกมเลย นี่ ฉันทำอะไรโน้ต
อะไร
ยากยาก เล่น
แล้วก็ที่ทำได้ก็
โดนแตกแล้วนะ
จะโหลด ไอ้เกมเราอยู่ไหน
เกมอะไร
ที่โหลดเกมอ่ะ เราจะโหลดแอปเปลี่ยนเสียง
แอปสตูดิโอ ผมก็จะกดเข้าตัวนี้แล้วก็ เล่นนะครับ เข้าเล่นเลยแมวพูดเหรอแมวพูดได้ไง โอ้ไม่รู้หรอก แมวพูดได้ไง ผมก็ไม่รู้ว่าแมวพูดได้ไงครับ
เกม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ต้องวิ่ง
เอาท่านผู้ชมเสียงมันจะดังหน่อยนะครับ โดนกัดแน่ ไอ้หมาเร็ว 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 ไอ้หมาไม่เรียก
ดูใน YouTube อ่ะ อิดอะไรนั่นน่ะ เล่นแต่เกมกัน
ให้เล่นโทรศัพท์และเรื่องเรียนแล้วบ่เอาเท่านั้น
โอ้แมวให้แอป
ตอนให้งดเล่นโทรศัพท์ก็ยังเห็นตั้งใจเรียนกัน พอให้เล่นโทรศัพท์แล้วก็ไม่มีใครอยากจะยอมเรียนกัน
ครับ ก็มันต้องอัดจริงๆ
ไม่มีข้อแม้อะไรทั้งนั้น
ผมต้องมาโฆษณา
สามก๊กรีบอร์นทีดี
ว่ามัน
ฟรี 50 ครั้ง
เปิดเรียนยังจะดี
รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้สามก๊กรีบอร์นทีดีอ่ะเขาการันตีสุ่มทองแดงด้วยนะ ดูสิ
แต่หนูไม่อยากเสียตังค์ ก็
ไม่เห็นต้องเติมเงินเลย เกมสามก๊กรีบอร์น
โง่ไปเลย
เขาแจกฟรีสุ่ม 50 ครั้ง
มันไม่ไหว มันเรียนไม่ได้ เรียนออนไลน์ไม่ต้อง
ตีด้วยนะ
อย่าเพิ่งพูดแทรก
ให้โง่ไปเลย
ไม่ได้เค้กเอามา โฆษณามาอีกแล้ว
แบงค์มาให้เรา